คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมบ้านเราแน่นอนครับสุดท้ายแล้วจุดจบของวัยรุ่นแสบแก๊งนี้เป็นอย่างไรไปชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดได้บันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายรถจักรยานยนต์บริเวณสี่แยกถนนประชาสโมสรตัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่นจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนหลังเกิดเหตุผู้ที่ขับรถชนได้นำรถเข้าไปจอดบริเวณข้างทางแล้วลงมาดูผู้บาดเจ็บด้วยความเร่งรีบจึงไม่ได้ดับเครื่องยนต์และไม่ได้ล็อกประตูรถนาทีนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้ขี่รถจักรยานยนต์จำนวนสองคันมาจอดใกล้กับจุดเกิดเหตุจากนั้นได้สวมวิญญาณโจรทำทีเข้ามาเป็นพลเมืองดีช่วยเหลือหนึ่งในนั้นได้ฉวยโอกาสเดินสำรวจส่องมองที่รถของเหยื่อแล้วลงมือขโมยทรัพย์สินทันที
ผมก็อยากจะขอฝากครับไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับว่า หากประสบอุบัติเหตุไปแล้ว หรือว่า ท่านจะเป็นผู้ที่จะลงไปช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็อยากจะให้เช็ค ทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่าของท่านนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงไปช่วยผู้ประสบเหตุนะครับ เพราะว่า อาจจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่ไม่ได้หวังดีต่อเรา เหมือนกับที่เราหวังดีต่อผู้ประสบเหตุก็ได้ครับ อย่างคดีของผมหรือกรณีของผมอยากให้เป็นกรณีตัวอย่างครับ เพื่อที่จะเตือนให้ประชาชนทุกคน ช่วยกันระมัดระวังและก็สอดส่องดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ในส่วนของอุบัติเหตุครั้งนี้ได้มีการตกลงค่าเสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ที่ถูกรถชนปลอดภัยทั้งคู่แต่การฉวยโอกาสจากพลเมืองกลายเป็นโจรเป็นเรื่องที่ต้องประณามถึงความเลวร้ายของวัยรุ่นกลุ่มนี้ส่วนทรัพย์สินที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นแสบขโมยไปมี ไอโฟน สี่ เอส สีขาวที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่ไว้ในรถหนึ่งเครื่อง วันนี้ต้องขอเตือนภัยไปถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนหากเกิดอุบัติเหตุควรป้องกันทรัพย์สินของตัวเองให้ดีก่อนการลงไปช่วยเหลือคู่กรณีหรือผู้บาดเจ็บต้องรอบคอบกว่านี้ล่าสุดนะครับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นไล่ล่าแก๊งคนร้ายได้ทั้งหมดห้าคนแล้วหนึ่งในแก๊งรับสารภาพเป็นคนลงมือโจรกรรมทรัพย์สินด้วยตัวเองจึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เอาโทรศัพท์เนี่ยเอาที่ชาร์จไปด้วยอีกนะกลัวแบตหมด
ไม่ให้เจ็บใจไง ถ้าเกิดเอามือถือไปอย่างเดียวที่เราจะเก็บไว้ทำไม
เออเดี๋ยวเห็นแล้วคิดถึง
มันไม่อยากให้เราเจ็บใจนะ
ค่ะคิดในทางดีนะคะ
ครับผมทั้งหมดนี้คือ ห้าเช้าข่าวดีนะครับกับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายและข่าวเตือนภัยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมีวันดีๆไม่ไปเจอภัยที่ไหนนะครับปาเจรินพจักรลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้ชวนเธอมาดู ช่องห้าตอนเช้ามี